คู่นี้ค่ะก็ไม่แผ่วเหมือนกันจ้า เพราะว่างานพรีเซนเตอร์ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคู่เฟื่อน คู่บุญอย่างน้องนุกธนดลแล้วก็น้องป๊ายปายโอริโอค่ะ ที่ต้องเรียกว่าน่ารัก จริงใจนิสัยดีเป็นกันเองค่ะ จนสามารถตกคนเข้าด้อมได้เพียบเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนๆ คนธรรมดาอย่างเราๆด้วยนะทุกคนค่ะ ยังตกพี่ๆในวงการได้อีกค่ะ นั่นก็คือบ้านของพี่นาวินต้านั่นเองโดยเฉพาะพี่ไฮโซน้ำหวานของเรา ขออนุญาตเรียกคุณแม่แล้วกันนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยค่ะ พี่น้ำหวานเนี่ยเขาได้มีการส่งดอกไม้นะคะ ช่อโตที่เราเห็นกันเนาะในงาน Nine Entertain ค่ะทุกคนค่ะ เป็นช่อดอกกุหลาบสีแดง กุหลาบแบบใหญ่ ๆ เลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ ส่งมาให้กับน้องๆทั้งสองคน ก็ทำเอาน้องๆเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่าล่าสุดค่ะพี่นาวินต้าเนี่ยได้ลงคลิป moment ที่คุณภรรยาเนี่ยค่ะ มีการเซอร์ไพรส์น้องปายปายด้วยจ้านี่ กล่องเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นการเปย์นาฬิกาโรเล็กซ์ค่ะ ด้วยความรักแล้วก็ความเอ็นดูน้องนี่ดูเลย
พี่ไม่ได้ลอกอะไรอ่ะ อันนี้พี่ให้เพราะ
ไหนลองดูซิ
ว่าเป็นพี่พี่ก็ถอดลูก
ว่าความรักล้วนๆที่มีน้อง แล้วพี่บอกว่าน้องจะชอบ เดี๋ยวให้ไปตัดสายที่พารากอนนะคะเพราะพี่ซื้อออกจากช็อป
เอ็นดู นี่นะคะ ซึ่งน้องก็ทั้งตกใจแล้วก็ดีใจ ชอบความรูปตรงนี้คือมันแบบแม่มันคิดไม่ถึงอ่ะดีใจมากๆนะคะ
ครับ
น้องก็บอกว่าปายไม่เคยใส่นาฬิกาเรือนที่แพงมากๆ ขอบคุณมากครับผมนะคะ แล้วก็มีการไหว้ขอบคุณแล้วก็กอดคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันนี่ท่านี้ท่านี้ ใช่ไหมมันเป็นอาการแบบเฮ้ยมันใช่หรอจริงใช่ไหมนะคะ ทุกคนค่ะก็มีแคปชั่นเขียนแบบนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องปายครับ แทนคำขอบคุณนี่เลยนะคะ แล้วส่วนน้องปายปายค่ะ ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยขอบคุณนะคะพี่ชาย อุ้ยต้องยอมจริงๆนะคู่นี้นะ ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหตกพี่ๆได้แบบหลายคนมากๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่านาฬิกาโรเล็กซ์เรือนนี้จะถูกใจน้องปายปายจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่าน้องเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปลงใน Facebook ด้วยนะจ๊ะพร้อมกับแคปชั่นว่า โอ๊ยปวดหัว พี่โชว์อะไรได้บ้างเนี่ยแม่หยิบมา brightening and perfuming tower โอ๊ย ปวดหัว ได้ไหมดูไม่ค่อยเข้าหรอดู อันนี้ยังไง อันนี้คือถ่ายรูปเฉยๆหรือว่าขิง
อันนี้ก็จะแบบว่านิด
แต่ก็ต้องให้เขานะเหมาะสมนะคะ ทุกคนค่ะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะส่วนใน IG ของแม่น้ำหวานค่ะ ก็มีการลงเป็นคลิปนะคะเซอร์ไพรส์กับน้องนุกค่ะทุกคน นี่เลยก็เป็นสร้อยคอค่ะ
ทำอะไรนะไม่ใช่ละ
ลายสวยๆแบบนี้
ไม่ใช
ลาบูกี้
่ อะดมไวดมไวรอดม
น่ารักมากๆเลยนี่น้องก็มีการไหว้นะคะขอบคุณ
ต้อนรับพรีเซนเตอร์เหรอ
โอ้
เอ้ยต้อนรับทุกคนปรบมือค่ะ
อะไรยังไงเป็นการต้อนรับใดๆเดี๋ยวต้องรอเซอร์ไพรส์กันแบบจัดใหญ่เลยนะคะทุกคนค่ะที่สำคัญอยากให้ทุกคนนอกจากดูคลิปแล้วความน่ารักตรงนั้นมีแล้วอยากให้ดูที่แคปชั่นนะคะทุกคนค่ะแม่น้ำหวานเนี่ยก็เขียนแคปชั่นแบบนี้ค่ะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็แท็กไปที่น้องนุกนะคะทั้งน้องนุกน้องปายทั้งสองคนอบอุ่นน่ารักเข้าใจ FC ทันทีที่ได้รู้จักน้องตอนนี้ทางเพื่อนๆและหุ้นส่วนทุกคนที่ได้เจอน้องทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนทุกคนกลายเป็น FC ของน้องหมดเลย เอ้ยอันนี้มันคือเรื่องจริงนะแม่บางทีอ่ะแบบถ้าเราไม่รู้จักน้องแล้วเราได้ก้าวเข้าไปในชีวิตของน้องแบบสักเสี้ยวหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห ทั้งคู่น่ารักแล้วก็จริงใจมากๆที่สำคัญพี่ๆ FC นะอบอุ่น ให้การต้อนรับแบบดีมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะก็เรียกว่าแท็กทีมกันปังแบบสุดๆเลยอ่ะแม่ได้รับพลังความรักแบบเต็มเปี่ยมเต็มไปหมดเลยอีกหน่อยเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวมีอีกนะคะทุกคนค่ะ ก็เรียกว่าเป็นปีทองของน้องคู่ <laughs> เอ็นดู น้องต้องหวานรูปน่ารักมากๆเลยนะคะก็ยังไงดีล่ะก็ขอให้น้องถูกค้นพบแบบนี้เยอะๆต่อไปเรื่อยๆขอให้พี่ๆนะคะรวมไปถึงคนจ้างอะไรใดๆนะคะเจ้าของแบรนด์ไหนๆได้เห็นน้องแล้วก็แบบอุ๊ยสัมผัสถึงตัวตนของน้องความน่ารักของน้องๆนะคะก็จ้างน้องเถอะแม่รับประกันความปังแน่นอนนะคะแล้วก็น้องๆก็น่ารักก็สมควรแล้วค่ะคู่ควรแก่การได้รับความรักแบบนี้จริงๆนี่อันนี้เลยน่ารักมากนะแล้วน้องก็มีการแบบลงเป็นคลิปนะคะเป็นของพี่น้ำหวานเนาะลงคลิปแบบน้องๆก็คือพูดขอบคุณแล้วก็แบบอุ้ยเดี๋ยวจะได้ไปเจอกันแล้วก็ได้ไปเจอกันจริงๆได้ไปทานข้าวพูดคุยอะไรใดๆกันนะคะก็ยินดีกับน้องๆด้วยเชื่อ
อ่า
Okay.
ว่าโปรเจกต์ต่อจากเนี้ย แม่ต้องอลังการแน่นอนเขาต้องเป็นคู่ไหมหรือว่ายังไงดี
รอติดตามนะ
ต้องรอติดตามกันเลยนะคะทุกคนค่ะนี่แฟนๆก็บอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยนี่น่ารักมากๆทั้งคู่เลยค่ะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ยังจะมีงานกันแบบทุกวี่ทุกวันเหมือนกันเนาะทำไมงานเยอะอะไรขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหม งานบุญก็ไม่ขาดเลยนะคะทุกคนค่ะยังจะมีงานบุญอีกนะทุกคนวันที่19มิถุนายนนี้ค่ะนุ๊กปายเนาะก็จะสร้างเมรุให้วัดค่ะวัดป่ารัตนเกษมนะคะศาลาแดงค่ะที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง ยังไงก็เดินทางกันแบบ สุดๆกันเหมือนกันเดี๋ยวคนนู้นวิ่งไปคอนเสิร์ตนี้คนนี้วิ่งไปคอนเสิร์ตนั้นวิ่งร้านนั้นร้านนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆจ๋าเป็นห่วงเด้อ
Okay.